ทีน่ามีรังผึ้งแค่อันเดียว ดอกไม้หนึ่งดอกก็ได้แค่นี้ แต่พวกผึ้งทิ้งไว้ให้คิมสิบรัง สุดยอดไปเลย แต่โคลอี้มีหนึ่งร้อยลัง สุดยอด งั้นก็เรามาเริ่มกันที่ทีน่า ก็ได้มาลองกัน โอ้โห นี่มันอร่อยจัง ฉันรักน้ำผึ้ง รู้ไหม ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันต้องทำขนมปังปิ้ง ใส่ขนมปังลงไปในเครื่องขนมปังปิ้ง นี่ไง รอ โอ้ มาแล้ว ขอรับนะ มาเลย นี่ไง เอ้า แล้วชิ้นที่สองอยู่ไหนอะโอ้ ขอโทษนะคิม นั่นมันของฉันเอง นี่ไง ทีนี้มาประกอบแซนด์วิชกัน ขนมปังปิ้ง รังผึ้ง และขนมปังปิ้งอีกแผ่นหนึ่ง สุดยอดได้เวลาลองแล้ว โอ้โห อร่อยจังเลย มันดียิ่งกว่าขนมปังปิ้งกับนูเทลล่าซะอีก ลงตัวสุดๆ ดีงาม โอ้โห ทีน่าเธอมีไอเดียดีมาก ทีนี้ถึงตาฉันแล้ว ฉันมีรังผึ้งสิบอัน มาลองกันเถอะ ฉันไม่เคยกินน้ำผึ้งจากรังโดยตรงมาก่อน สาวๆ นี่มันอร่อยและก็หวานมาก สดจริงๆ ฉันชอบนะ รังผึ้งก็นุ่มๆ ดีงาม โอ้ ฉันมีไอเดีย ฉันจะทำเจลลี่น้ำผึ้งด้วยตัวเอง ดื่มแฟนต้านิดหน่อย จากนั้นก็บีบน้ำผึ้งลงไปในขวด ใช่แล้ว บีบลงไปเยอะๆ ฮะ และจากนั้นก็ฉีดสเปรย์แช่แข็งเพื่อให้ทุกอย่างเซ็ตตัว พอเจลลี่น้ำผึ้งเซ็ตตัวแล้ว เราก็มาลองกัน รสชาติจะเป็นยังไง โอ้โห อร่อยจังเลย นี่มันสุดยอดมาก ถูกใจสุดๆเลย เจลลี่น้ำผึ้งรสแฟนต้า โคลอี้ถึงตาเธอแล้ว โอเค มาลองกัน ต้องเริ่มจากชิ้นบนสุด ฉันมีตั้งหนึ่งร้อยชิ้นแน่ฉันสามารถกินรังผึ้งของฉันได้ไม่รู้จบ ทั้งหวานและก็สดชื่น ใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ น้ำผึ้งไหลเยิ้มออกมาจากรังผึ้ง อะไรจะดีไปกว่านี้ได้ ว้าย ต้องกินอีก กินอีก ฉันเริ่มจะอิ่มแล้วเฮ้ย แค่เห็นมันก็ทำให้ฉันรู้สึกแย่ ฉันไม่อยากกินแล้วไม่ไหวเฮ้ย ฉันอิ่ม เหลืออีกกี่อันกันนะ มันเยอะมาก เอ้า ผึ้งเหรอ ออกไปจากรังผึ้งของฉันนะ โอ้ยแล้วลมพัดมาจากไหนแรงจัง โอ้ มันคือราชินีผึ้ง ฮะ พวกมันกำลังตรงเข้ามาหาฉัน อย่าต่อยฉันนะ ช่วยด้วย โคลอี้หนีเร็ว เธอไม่ควรขัดใจผึ้งนะ ช่วยด้วย พวกมันจะกินฉัน ช่วยด้วย โอ้โห นี่คือโคล่าสุดยอด คิมได้แค่กระป๋องเดียวน่าเศร้าจัง ส่วนโคลอี้มีสิบกระป๋อง เธอมีความสุขมากๆ ใครๆก็รักโคล่าทั้งนั้น แต่ทีน่าชนะทุกคน เธอมีโคล่าหนึ่งร้อยชั้น เยี่ยม งั้นเราจะมาเริ่มกันที่ คิม ไปกันเลย เธอจัดการได้เร็วแน่ วันนี้เธอโชคไม่ดีเท่าไหร่ มีไอเดียแล้วจะเปิดยังไงเหรอ มีสิ ฉันจะใช้ดินสอ ต้องถูที่ฝาโคล่าแล้วกระป๋องจะเปิดเอง นี่ไง ไม่มีเวทมนต์ใดๆ มีเพียง life hack จาก TikTok เท่านั้น <laughs> ฮ่าได้ผล ทีนี้เอาหลอดมา แล้วก็ลอง โอ้โห อร่อยจังเลย เอาล่ะโคลอี้ถึงตาเธอแล้ว จริงเหรอดีใจจัง มาเปิดกระป๋องโคล่ากัน โอ้กลิ่นหอมมาก เจ๋ง ฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดี ฉันสามารถดื่มทั้งหมดทั้งสิบกระป๋องได้เลยภายในไม่กี่วิ แต่รู้อะไรไหม ฉันเพิ่งนึกไอเดียดีๆได้ เปิดกระป๋องโคล่าที่เหลือทั้งหมด นี่ไง สุดยอด เรียบร้อย ทีนี้เอาขวดน้ำที่ตัดครึ่งมาครอบ ฉันสามารถดื่มโคลาทั้งหมดสี่กระป๋องได้ในครั้งเดียว โอ้โห น่าเหลือเชื่อเลย โคลอี้จะทำให้เราทึ่งจริงๆ ทีนี้ถึงตาทีน่าแล้วไปกัน เธอมีมากถึงหนึ่งร้อยกระป๋อง เธอรับมือได้ยังไง เธอมีโคลาเยอะมาก มาเริ่มที่กระป๋องสูงสุด เปิดฝา ลองกันเถอะ เยี่ยม อร่อยจุง ลมออกมาทักทาย โทษที โอ้ไม่นะ หอคอยกำลังจะถล่มแล้ว ระวัง หลบเร็วสาวๆ มันจะถล่มทับเรา ฝันร้ายชัดๆเลย นี่มันอะไรกันนะ หลบเร็วกระป๋องกำลังจะระเบิดแล้วโคล่าพุ่งออกมาเป็นลิตรๆมันกำลังพุ่งไปทั่วทุกที่ ระวังด้วยสาวๆมันอาจจะพุ่งใส่เธอ ทีน่าถูกน็อกไปแล้วหนึ่ง รีบหลบใต้โต๊ะเร็วเข้าจนกว่าเรื่องนี้จะจบลงโอ้ไม่นะมันกำลังพุ่งมาหาเรา ครั้งนี้พวกเธอได้ไข่อย่าแหยง โคลอี้มีไข่หนึ่งฟอง เธอก็โชคดีนะเพราะคนอื่นมีมากกว่า ทีน่าได้รับไข่สิบฟอง แต่คิมมีไข่หนึ่งร้อยฟองนี่มันแย่มาก แต่เราจะให้เธอทำใจก่อนและมาเริ่มกันที่โคลอี้ลุยเลย โอเค มาตอกไข่กัน ตอกเข้าปากไปเลย โอ้ยมันน่าขยะแขยง ยากที่จะกลืนด้วยซ้ำ โอ้ยจะอ้วก ฉันว่าฉันทำได้โอ้ย แย่ที่สุด เออ ฉันไม่ต้องการเปลือกโอ๊ย ขอโทษนะคิมแต่มันดูตลกจัง ถ้าตลกมากก็ไปใส่ไว้ที่จมูกเธอสิเพื่อดูเหมือนตัวตลก แค่ไม่ใช่จมูกสีแดง แบบนี้ต่างหากตลก
Ew.
ถึงตาฉันแล้วเหรอฉันไม่อยากกินมันเลยจริงๆโอเคมาลองกันเถอะ เริ่มที่ฟองแรก โอ้ฉันนึกออกแล้วฉันจะทำไข่ดาวรสชาติจะดีกว่าไข่ดิบแน่นอน ตอกไข่ใส่กระทะ ใช่แล้ว ตอกใส่ลงไปทุกฟองเลยทีเดียว เรียบร้อย จากนั้นก็แค่รอให้สุกเท่านั้น ฉันนี่อัจฉริยะชัดๆก็แน่อยู่แล้วฉันกำลังหิวพอดี เออฉันรู้สึกได้กลิ่นไหม้ไหม โอ้ไม่นะไข่ดาวของฉันมันไหม้หมดแล้วแย่ที่สุดเลยฉันจะกินไข่ไหม้ได้ยังไง และฉันต้องกินมันโหดร้าย นี่มันไม่อร่อยเลยสักนิด โอ้ยแย่ที่สุด ทีน่ามีแค่เธอเท่านั้นที่ทำไข่ไหม้ ทั้งที่ทอดไข่ง่ายที่สุดแล้ว เอาล่ะทีนี้ก็ถึงตาฉัน จริงด้วย ฉันลืมเรื่องนั้นไปเลย โอ้ โอเคฉันมีไอเดียแล้วทำไมต้องกินไข่ด้วย ฉันสามารถฟักพวกมันได้ แค่ต้องการความอบอุ่นนิดหน่อยเอาล่ะลูกน้อยของฉันออกมาได้แล้ว ฉันจะเป็นแม่ไก่ของพวกเธอ โอ้ มีคนฟักออกมาแล้วเย้ฉันได้เลี้ยงไก่แล้วดูสิพวกมันน่ารักแค่ไหนตัวน้อยๆสาวๆฉันกลายเป็นแม่ไก่แล้วตอนนี้ฉันมีลูกเจี๊ยบขนฟูมากมาย พวกมันน่ารักจังเลยฉันอยากเลี้ยงตัวนี้ ฉันจะเรียกเธอว่ามิลลี่ น่ารักมากลูกเจี๊ยบตัวน้อย คิมขอเลี้ยงตัวหนึ่งได้ไหมฉันรักเจ้าเจี๊ยบตัวนี้แล้ว ใครจะคิดว่าคิมจะกลายเป็นแม่ไก่ น่ารักจังเลย ทั้งตลกแล้วก็สนุก ฉันมีโอริโอหนึ่งอันนะ แล้วพวกเธอล่ะ เธอส่วนฉันมีโอริโอสิบชิ้น แม็กกี้และเธอล่ะ ส่วนฉันมีโอริโอหนึ่งร้อยชิ้น ดูสิหอคอยคุกกี้สูงมาก โอ้โห น่าอิจฉาจังเลยอ่ะ ก็ได้งั้นฉันจะเริ่มก่อน โอเค วางคุกกี้ไว้ตรงนี้แล้วก็กลิ้งเข้าปาก เอาไม่นะมันจะไปไหนอะมันเลยปากฉันไปแล้ว ไม่ ไม่ใช่ที่หอคอยของฉันนะ ฮะ คุกกี้ของฉันมันพังทลายวิเวียนจะทำอะไรลงไปเนี่ย ขอโทษนะโอ้แต่ว่าฉันยังได้กินคุกกี้ของตัวเองอยู่ และมันก็อืมอร่อยจัง แม็กกี้เธอคงไม่ว่าอะไรที่ฉันจะกินสักหน่อย นี่นั่นมันโอริโอของฉันนะหยุดกินเดี๋ยวนี้ อะไรมีใครจะป้อนฉันบ้างไหมอะสาวๆป้อนหน่อยสิมือฉันไม่ว่างนะ ฉันไม่อยากแบ่งให้ใครทั้งนั้นแหละวิเวียนขโมยคุกกี้ของฉันอยู่ไม่ใช่สักหน่อยเธอมีตั้งเยอะแน่สาวๆเลยฉันกินบ้างสิช่างเถอะกินคุกกี้ของตัวเองก็ได้ ฉันรักโอริโอ โอ้มันคือจุ๊บปะจุ๊บ เนทมีจุ๊บปะจุ๊บแค่อันเดียว แต่แม็กกี้มีจุ๊บปะจุ๊บสิบอัน เจ๋งมาก แล้ววิเวียนมีกี่อันนะ ดูสิเธอมีจุ๊บปะจุ๊บหนึ่งร้อยอันสุดยอดไปเลยแล้วเธอจะกินทั้งหมดได้ยังไงนะ เป็นจำนวนที่น่าเหลือเชื่อมาก ฉันจัดการได้ แต่เราจะเริ่มจากเน็ต เธอมีจุ๊บปะจุ๊บแค่อันเดียว ก็ได้มาลองกัน โอ้ อร่อยนะ เจ๋งเลยฉันชอบ ฉันอยากกินอีกแต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ใช้มือถูอมยิ้มแบบนี้และเอาเข้าปากด้วยถูๆไปเลยเรื่อยๆ โอ้ยดูนั่นสิ มือฉันไหม้ไฟไหม้ ฉันถูนานเกินไป สาวๆช่วยฉันด้วย ช่วยฉันดับไฟหน่อย เธอโอ้ขอบคุณนะ คอยยังชั่วหน่อย นายทำให้เรากลัวทำไมเนี่ย เอาล่ะมาลองกันเถอะตาฉันแล้ว ฉันจะกินจุ๊บปะจุ๊บสิบอันฉันมีไอเดียดีๆด้วย ใช้เทปพันอมยิ้มติดกับนิ้ว ฮ่าฮ่า สนุกจังทีนี้ก็มาลองกันเถอะ จุ๊บปะจุ๊บแต่ละอันมีรสแตกต่างกันอร่อยจังเลยเอ้ยนี่อะไรกันเนี่ยแนน ทำอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้ให้กินนะ ออกไป ขออีกนิดนึง ใช่ พวกนี้เพี้ยนจริงๆ ได้เวลาเริ่มกินจุ๊บจุ๊บของฉันแล้ว ฉันต้องใช้เวลานานที่ต้องจัดการมัน ฉันจะลองทุกรสชาติ อร่อยทุกรสเลยอะฉันมีไอเดียดีๆ ฉันจะทำฝนจุ๊บจุ๊บ ให้ฝนตก นี่มันสนุกจัง หยุดนะวิเวียน มันหล่นใส่หัวเรามันเจ็บ อะไร แล้วอะไรอยู่บนหัวฉันน่ะ โอ้โห ฉันมีที่คาดผมเป็นจุ๊บจุ๊บเจ๋งจังเลย โอ้ยวิเวียนนี่จริงๆเลย อืม ช็อกโกแลต ฉันชอบแบบนี้ ส่วนฉันมีช็อกโกแลตสิบแท่งสุดยอด โอ้โห ฉันมีช็อกโกแลตหนึ่งร้อยแท่งแน่ ฉันมีความสุขมาก โอ้โห ฉันไม่เคยได้อะไรแบบนี้เลย แต่ตอนนี้เป็นตาฉัน ฉันมีแค่แท่งเดียว งั้นหักออกเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้สนุกนานๆ อืม อร่อยจัง ใช่ วิเศษ อืม แต่ว่ามันหมดเร็วจัง อืม ชิ้นสุดท้ายแล้ว อืม เรียบร้อย เน็ต อะไรเหรอ วิเวียนตาเธอแล้ว ฉันรู้ ฉันอยากจะลองช็อกโกแลตเร็วๆ มาเริ่มจากแท่งแรกกัน อืม อร่อยมาก เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียด้วย ฉันจะหักช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆ ใส่ในแก้ว และทีนี้ฉันต้องการไมโครเวฟ ใส่แก้วเข้าไป เปิดเครื่อง และก็รอ วิเวียนจะทำอะไรเนี่ย พร้อมแล้ว ทีนี้ฉันก็มีช็อกโกแลตเชคจากช็อกโกแลตบริสุทธิ์ อะไรจะดีไปกว่านี้ ฮะ มาลองกัน เอาแก้วมาตั้งไว้ที่หมวกที่มีหลอด เสียบหลอดเข้าไป เรียบร้อย จากนั้นก็สวมหมวก ดูนี่สิทุกคน มันเจ๋งแค่ไหน เพื่อนๆ มันอร่อยมาก เน็ต นายต่อเลย ในที่สุดฉันหิวมากๆ อยากลองช็อกโกแลตกันสักหน่อยอะ โอ้ นี่มันเจ๋งไปเลย โอ้ย ช็อกโกแลตตกลงมา ไม่ ไม่นะ หอคอยกำลังสั่นอ่ามันกำลังจะพังอ่าทุกคนระวัง ไม่ เรากำลังถูกช็อกโกแลตถล่มมา เออ ดีนะที่ฉันใส่หมวกนิรภัย แบบนี้ค่อยปลอดภัย แล้วมันจบหรือยัง โอ้โห สาวๆ ฉันติดอยู่ ช่วยฉันออกไปที หัวเราะอะไรกันน่ะ ฉันติดอยู่ในคุกช็อกโกแลต ไม่มีใครจะช่วยฉันเลยเหรอ เดี๋ยวฉันช่วยเองนะ ยังขาดช็อกโกแลตหนึ่งแท่งไง ฮ่าฮ่า ในขณะที่เนทติดคุก เราจะกินของอร่อย โดนัทเล็กๆหนึ่งชิ้น แบบนี้ไม่อิ่มหรอก คงเรียกแค่น้ำย่อย โอ้โห วิเวียนมีเยอะกว่า ใช่ ฉันมีโดนัทสิบชิ้น น่าอร่อยจัง แต่แม็กกี้ชนะพวกเราทุกคนเลย ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว มันคือภูเขาโดนัทหนึ่งร้อยชิ้น อย่าทำหน้าเศร้าเนทยิ้มสิ นายได้เริ่มก่อน โอเค งั้นก็มาลองกัน มันดูเล็กจริงๆ แต่รสชาติ อร่อยเหลือเชื่อ สาวๆ นี่มันสุดยอดมาก อืม ฉันชอบมากๆเลย วิเวียน เธอต่อ เย้ ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกัน เราจะสร้างหอคอย จากนั้นก็กดลงไป โอ้สุดยอด ฉันทำแซนด์วิชโดนัท สุดยอด มาลองกัน อร่อยจังเลยอะ ต้องบอกว่าฉันถูกใจมากๆ อืม อิ่มแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตามแม็กกี้ ในที่สุดตาฉันแล้ว จะลองแล้วนะ โอ้ อร่อยมากเพื่อนๆ นี่มันอร่อยเกินบรรยาย โอ้ แบ่งเราด้วยได้ไหม ไม่ ฉันไม่อยากแบ่ง ฉันจะกินโดนัททั้งหมดคนเดียว ฉันจะกัดโดนัททุกอันไปเลย เธอกัดโดนัทแล้วก็โยนทิ้งเนี่ยนะ บ้าไปแล้วเหรอ ไม่ ฉันเสียดายโดนัทน่ะ โอ้ยแม็กกี้ เธอขว้างโดนัทใส่ฉันนะ หยุดเลย หยุดอะไร โอ้ขอโทษนะทุกคน ฉันเลิกกินโดนัทดีกว่า